สวัสดีครับ นานานักตกปลาทั้งหลาย วันนี้ผมก็จะมาชี้แจงและอธิบาย เกี่ยวกับเหยื่อเจ้าโบคายอย ที่มีนานาสอบถามกันเข้ามามากมายเหลือเกินครับ ว่าเมื่อไหร่จะออกวางขายสักที ก็รอซื้อกันอยู่เมื่อไหร่จะเอามาขาย ก็มียอดสั่งจองกันเพียบเลยฮะ ก็เร็วๆนี้นะฮะ อีกไม่นานเกินรอครับ รอผมสะสมคลิปอีกนิดหนึ่ง เยอะแล้วตัวนี้ได้มาเมื่อวานก็ได้หลายตัวอยู่ วันนี้ก็พามันมาได้2ตัวแล้ว ตัวใหญ่ครับเดี๋ยวขอโชว์หน่อยขอโชว์หน่อย ผลงานเจ้าโบคายอยนี่ โอ้ยหมดละเปียกหมดละนี่ครับ ท่านผู้ชม โบคายอยจัดให้ครับ2หน่วยแล้ววันนี้ ตัวใหญ่มากครับตัวเกือบโลตัวหนึ่งแล้วก็น่าจะเป็น 7-8 ขีดตัวหนึ่ง ได้กับข้าวแล้วครับ ออกมาแป๊บเดียวเองครับ โอเคครับ ก็อีกไม่นานเกินรอท่านผู้ชม นานาที่สั่งกันเข้ามาก็รออีกแป๊บหนึ่งใจเย็นๆที่สั่งจองไว้ผมบอกแล้วว่าอย่าสั่งจอง ไม่ต้องสั่งเดี๋ยวได้ใช้กันแน่ครับรอผมมันอีกนิดครับ ก็ action มันก็สับเหมือนกบเลยครับ โพกน้ำมาเหมือนกบเลยไม่ใช่แค่ยิบยิบยิบนะฮะ เจ้าโบคายอยตัวนี้ครับ หยดน้ำสับขั้นเทพ ขอบคุณครับ